เปิดให้จองแล้วนะคะสำหรับหนังสือปลดล็อกเบาหวานด้วยอาหารในชีวิตประจำวัน เฉพาะแฟนเพจหมอปอ SugarFreedom แล้วก็คุณที่เห็นคลิปวิดีโอนี้เท่านั้น หนังสือเล่มนี้คุณจะได้ความรู้ครบถ้วนสมบูรณ์ที่สุดนะคะสำหรับการดูแลโรคเบาหวานของคุณเอง เพื่อที่จะให้น้ำตาลลดอย่างยั่งยืน โดยไม่พึ่งสมุนไพรหรืออาหารเสริมใดๆเลย หนังสือเล่มนี้ไม่ใช่แค่เพียงทฤษฎีแต่เป็นวิธีการปฏิบัติตัว ให้คุณรู้เลยว่าแต่ละวันเนี่ยคุณจะต้องทานอะไรบ้าง และทำอะไรบ้างนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เป็นลำดับเป็นขั้นเป็นตอน คนไข้ของหมอปอที่รู้ข้อมูลนี้น้ำตาลลดจนสามารถที่จะลดยาลงมาได้ และยังมีเทคนิคการกินที่จะไม่ให้คุณเนี่ยต้องจำกัดของโปรดของคุณมากจนเกินไป นอกจากนี้หมอปอยังมีโบนัสพิเศษภายในเล่มให้คุณสแกน คิว อาร์ Code แล้วเข้าไปสู่วิดีโอ เพื่อรับฟังคำอธิบายเนื้อหาประกอบหนังสือให้คุณได้เข้าใจมากขึ้น ซึ่งโบนัสนี้นะคะ เฉพาะคุณที่สั่งซื้อหนังสือเท่านั้น รีบสั่งจองกันเข้ามานะคะ เพราะว่าหมอปอสั่งจำนวนจำกัด คุณอาจจะต้องรออีกหลายสัปดาห์ถ้าพลาดครั้งนี้ไป